พี่น้องจ๋า มาเบิ่งไข่ปลาไข่ปลาทวิตปลาเท่าเนาะ ไข่ปลาข่อยจะมาเฮ็ดใส่อั่นเฮ็ดให้แม่ลานี่มึงนี่พี่น้อง ขนมปัง ขนมปังข่อยอบจักหน่อย นี่ แม่ลานี่ แม่เฮ็ดอันนั้นได้อลูกเฮ็ดไข่ปลา ดิเซอร์ อืมแม่เฮ็ดอันนี้ เมลานี่มักกิน เมลานี่มักกินอีหลากินอยู่นี่บ่ลูก นี่
Euh,
กินบ่
กิน
กิน
C'est quel pain, c'est biscotte?
วิวิ ไม่ใช่เบอร์แม่คือเย แม่คือเย
Ah, ok.
คือชื่อคือเยจะแม่คือเยหรือเปล่า
Oui, j'aime bien.
อืมนี่พี่น้อง
Maman.
แม่นี่ว่ามัก
Oh là là,
เมลา นี่ว่ามัก
oh là là, oh là là.
ไปหาซื้อมันนั่น
Oui.
ขนมปังหน่อย โตส
Il est gras, ce chat, il est gras.
อื ม
Hein, intégras.
เลี้ยงแมวแมวอ้วนแล้วพะนะพี่น้องมาได้มากินน้ำเมลานี่ได้ เอาให้กินหลายแมวอ้วนเลี้ยงแมวเอ้าอันนี้ตอนนี้หลุด จะได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ครู นั่นพี่น้องครู ขาดเรียน หลาย ก็ได้สิไปส่งช่วงเที่ยง จะได้สิกินก่อนตะเวน นี่แหละภาระ <laughs> ภาระหน้าที่ เลี้ยงเมลานี เลี้ยงเมลานีจากหน่อยก็โตแล้ว พี่สาวก็ไปเที่ยวสิงคโปร์พุ่น สี่อันเอาอันนั้นบ่ลูกเอาอัน บิสควีบ่
Comment ça, biscuit? Biscotte ou biscuit?
บิสกอต
Comme ça, ça me va.
มันมีสี่อันแกเกกัด
Ah oui.
Sinon on coupe morceau de pain baguette.
Ouais, je pense une baguette, c'est mieux.
Ouais, ma coupe baguette. ปาดขนมปัง นะพี่น้อง
Parce que biscotte, j'ai l'impression que ça fait trop gâteau en fait. Ça fait trop.
โทษดีกว่าสิคุจิย่องดีกว่ามันกรอบ
Ah, la biscotte avec le beurre, ça fait comme un gâteau quand même.
โอ้ยแม่กินดีดีลูกเอาวัง
<laughs> Nous, le... t'en mets beaucoup.
เนี่ย ใช่หลาย เนี่ยพี่น้อง กินไข่ปลาไข่ปลา
Merci.
เอาอัน ปังขนมปัง
Quoi, panneau? Pas des panneaux, non?
เออเป็นใต้คือเป็นขนมปังเป็นขนมปัง ซื้อมื้อวานนี่เลยก็เป็นสีแข็งๆเอ้า เอาไว้นี่ล่ะ ตกแล้วพี่น้องไม่ให้ลูกกินดอก นี่ ขนมปัง มีเป็ดเด้อลูกมีกานาได้เอาบ่มาไกลเด้อกานา เนยพี่น้องเนยเนยแท้บ่แม่นเนยเทียม อันนี้เนยนี่ อันนี้เนย ทาเนยวะ นี่ นี่คือเนยนะคะ เนยแท้ รวยหลายเนยซะก่อน วันนี้ทำง่ายๆให้ลูกสาว ขนมก็ยังได้ลูกขนมมาอากาอากา บุญ เฮ็ดบุญกินกับเมลานี่สองคน เสียงหยำโอ้ยจะแซ่บแท้ มาเฮ็ดไข่ปลาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ็ดไข่ปลา เฮ็ดไข่ปลาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆไข่ปลาสำเร็จแล้ว ซื้อมาซิมเด้อพี่น้องเด้อไผอยู่ฝรั่งเศสพวกเจ้าเคยซิมบ่แซ่บๆยำกรอบๆดีๆบ่ได้หมกบ่ได้ทอดมาต่วยขนมปังเลยเดี๋ยวนี้ ไข่ปลาฝรั่งนี่เนี่ยพี่น้องเป็นจังซี่ บ่ต้องหมกบ่ต้องทอดแต่มันสำบายซะ <laughs> แกะกล่องเลย นี่ จะแซ่บบ่ ฟังเสียงหยำไปน้องฟังเสียงเมลานี่หยำ เขาเอียบเกียร์มาแล้ว อากาศกะ มืดๆ ครึมๆเหมือนแมวอ่ะ
Non, non.
เลี้ยงหลานได้ข่อย เขาหลานไม่ให้เลี้ยง ลูกสาว หลานคือแมว <laughs> หลานคือแมว นอนนำเมลานีติดเมลานีพุ่นน่ะเป็นต้นเนี่ย
Mais, oh là là. Ah mais, oh, oh.
Tu montes pas. Non, non, non. Non.
กระโดดหันกระโดดนี้
Que t'avais retrouvé qu'un chat devant l'écran.
อืม
Non.
มันอยากเลยลูก อืมโอ้มันอยากมันกินบ่ล่ะเฮ้อเอาดีให้แมวก่อนมันกินบ่มันบ่กินคือเก่าเหรอลูก
<laughs> Non, un tout tout petit peu parce que je suis pas sûre qu'il mange. Hein.
อืมไข่ปลาให้แมวก่อนมิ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 จ้าจูกุเต้จ้าจ้ามิมิสามไข่กินบ่ล่ะกินบ่ลูก
On dirait, ouais. Enfin, je trouve ça un peu bizarre. Hein.
โอ้ยบ่กินซ้ำเห็นบ่พี่น้องบ่กินซ้ำแมวแมวกินอาหารแมวมันบ่กินอาหารไข่ปลานี่แหละอาหารฝรั่งง่ายๆเบิ่งเสียงหยำพี่น้อง กินเถอะแม่
Dans la, dans la salle de bain, il a fait le fou, il a essayé de monter au-dessus de la porte. Ouais, ouais, toi t'es fou, hein.
นั่นว่ากันแล้วว่ากันแล้วมันดื้อแมวน้อยมันดื้อบ่น้อยดอกปีหนึ่งแล้วทางนี้ก็หนาวคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยยามมันหนาวเนาะดีเด้อปีนี้ข่อยได้เก็บเห็ดโดนอืมพี่น้องกินหยังอีกบ่ลูกเอาหยังอีกบ่เอาแต่ไข่ปลาเตะ
Mm. น้ำใส
เอาหยังก่อน
เอาน้ำ
เอาน้ำอันนี้นี่มาเอาน้ำกันมันจะม่วงจะงามเหรอลูกพี่น้องป้าบานนี้มากินกินกับเมลานี่ขนมปัง <laughs> กินง่ายๆนะพี่น้องเนาะนี่นี่เนี่ยเมลานี่กินกินแซ่บสีงามงามนะลูกเนาะแล้วพูเลอไทยชุลี
Mm.
อืมนี่คนกินนะกุ๊กกูนะลูก <laughs> อยากอายกล้อง <laughs> อยากอายกล้องไปพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ <laughs> เออกินจังซี่แหละพี่น้องนี่แหละกินกินง่าย บ่
Pas tout.
บ่ต้องหมกอืมบ่ต้องหมกบ่ต้องจี้บ่ต้องทอดเอาออกมารวยหลายกินเลยนี่ <laughs> นี่ล่ะไข่ปลาฝรั่ง <laughs> นี่แหละแมวน้อยแม่เอาให้มันกินอีกได้อลูก เออ แมว bye bye จ้าลูก <laughs> กำลังกินกวน ดีนะเขาบ่ด่าข่อย